เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
วันนี้พามาบุกกองละครเรื่องแค้นของผู้จัดแอน ทองประสมค่ะ เรื่องนี้รวมนักแสดงซุปตาไว้มากมายหลายคน แต่วันนี้มีแขกรับเชิญที่ต้องขยี้ตามมาค่ะ ทางลาดเดินระวังนะคะคุณแม่
ใช่ค่ะคุณสามีคอยดันหลัง
นี่ วันนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องพีเจมาเที่ยว
น้องพี่เจนสรุปเป็นชื่อเราแล้วใช่ไหมเนี่ย
จริงๆอะ ก็คือคุณพ่อมาทำงานค่ะ อันนี้มา support พี่แอฟพี่แอน แล้วก็กองถ่ายแคน
มาบ่อยไหมคะพี่หลุย
ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก
อุ้ยแต่โชคดีมากเลยนะเนี่ย
โชคดีมากจริง
ตอนนี้กี่วีกี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้ที่พี่สายฝนเห็นนี่คือ 22 วีกว่าแล้วค่ะ ก็คือ 5 เดือนกว่าๆค่ะ
ๆบทบาทในเรื่องนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ผู้ชายของพี่แอฟเป็นสามีพี่แอฟแล้วก็
เป็นผู้ชายก่อน
ครับผมแล้วก็เป็นคุณอาของนางเอกก็คือคุณอาของน้องแต้วใช่ครับส่วน เรื่อง ในเรื่องจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องไปรอดูครับ
คือพี่แอนอะก็โทรมาคุยกันตั้งแต่ตอนแรกว่าแบบ
ต้องผ่านคุณภรรยาก่อน
ภรรยาเขาต้อง
แสดงว่าบทมันต้องไม่ธรรมดาแน่
ไม่ไม่ ไม่ พี่แอนเขาถามว่าจะรับไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอารมณ์แบบว่ามาแบบเป็นตัวละครสำคัญแต่มาแว็บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจุ๋ยก็บอกโหยซิสเราสนิทกันขนาดนี้แล้วเอาไปเลยเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คืออยากให้พุฒลองทำงานกับพี่แอนด้วยค่ะซึ่งบทเนี่ย ก็แซบแหละแล้วก็ด้วยความพี่แอนอะพี่แอนเป็นคนซาดิสดังนั้น
ๆต้องไปถึง
พี่แอนไม่ปล่อยอะไรเลยในความ drama หรือความแซบของละครนะคะพี่แอนจะเอาให้สุด
แต่ต
ซึ่งเขาที่เขาเจอละ
อนเล่นก็คือแบบโห
น้ำตาไหลไหมคะ
ถึงพริกถึงขิงมากคือแบบ โอ้โหนี่คือได้ทำงานกับแบบระดับ ต้นๆของประเทศแล้วก็แบบเหมือนที่เขาเคยบอกว่าพี่แอนเป็นคนทำงานแบบจริงจัง
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยแล้วเราก็ได้สัมผัสมากับตัวเองแล้วก็เราก็รับรู้ได้เลยว่าโอเคนี่แหละจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองในเรื่องของการแสดงในเรื่องของการทำงานต่อไปด้วย
ผู้จัดแอนคงต้องจองตัวน้องพีเจไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะค่ะ ก็มีแววดี เข้ากองตั้งแต่ยังอยู่ในท้องคุณแม่
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง